ครับ วันนี้จะมา อธิบายต่อครับมาไหว้พระ ที่เมืองเสมาครับไหว้พระนอนนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมา เยี่ยมชมอธิบายต่อครับ อันนี้ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ ครับในหลวงรัชกาลที่ 6 หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือ เจ้าชายทวารวดีครับนะ เนี่ยพระองค์เคยเสด็จมาเมืองนี้ครับ มา ประพาสเมืองนี้ครับเนี่ยก็ถึงมีหลักฐานไว้ที่นี้ครับ ว่าจะอธิบายเรื่อง สมัยพระเจ้าอโศกนะครับส่ง พระสมณทูตเข้ามาครับ ยุคนั้นก็ยังไม่มี การสร้างพุทธรูปนะครับยุคสมัยพระเจ้าอโศกอาจจะแกะสลัก เป็นภาพ เป็นเทพเทวาได้เป็นยักษ์เป็นอะไร ที่ คอยอุปถากเทพเทวดาหรือว่าเป็นยักษ์เป็นมารเป็นอะไรที่ว่ามารยักษ์มารที่เขาดูแลศาสนานะที่อัญเชิญไว้สมัยพระเจ้าอโศกนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยสมัยอโศกก็ มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่แล้วก็เลยเอารูปแบบมาก็ ทางสงฆ์รุ่นอโศกก็เลยเอารูปแบบนั้นมาเข้ามาในแดนนี้นะครับในแดนสุวรรณภูมินะ อาจจะเป็นการเข้ามาครั้งที่สองของพุทธศาสนานะครับครั้งแรกก็คงสมัย การทำสังคายนาครั้งแรกนะครับ แล้วเสร็จใน7 เดือนก็คงจะมีการจัด นำเอาพระไตรปิฎกมาประดิษฐานไว้ที่แดนสุวรรณภูมินะครับเพราะว่า ชาวอินเดียเขารู้จัก สุวรรณภูมิมาก่อนสมัยพุทธกาลนะครับเพราะว่าพระพุทธองค์ก็เคยตรัสไว้ว่า ศาสนาของพุทธองค์จะเจริญอยู่ ในแดน สุวรรณภูมินะครับ นะก็เลยพา มาอธิบายว่า ยุคสมัยอโศกก็จะมีหลักฐานแค่นี้มาแสดงแต่ว่า อันนี้ก็เอาแต่รูปทรงมาครับเอาแต่รูปทรงมาแล้วก็ มาสร้างที่นี่ครับก็คงจะเป็นไทยเรานี่แหละครับสร้างตามคำแนะนำของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่า ไทยเราก็มีความเชี่ยวชาญมาก่อนตั้งแต่ยุค บ้านเชียงนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ เป็นลวดลายยุคโบราณนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก พุทธศตวรรษที่ 7 ที่ 8 ตามที่ผมเคยอธิบายไว้นั่นแหละครับนะเก่าแก่กว่า ยุคพระเจ้าจิตเสนนะครับนั่นแหละ และยุคนั้นก็มีอักษรใช้แล้วครับ อักษรแรกก็เป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่เรียกกันว่าอักษรขอมนั่นแหละครับ อักษรที่สองก็คืออักษรที่มาเรียกกันว่าอักษรปัลลวะภายหลัง ในสมัยพระเจ้าจิตเสนนั่นแหละครับนะหลักฐานก็เป็นเช่นนี้เพราะว่าในขณะที่พระเจ้าจิตเสน ยกทัพบุกเข้ามา ในแดนนี้ทางภาคกลางก็มีอักษร ของสงฆ์รุ่นอโศกใช้อยู่แล้วครับ แล้วก็ในภาคอีสานก็มีหลักฐานการใช้อยู่แล้วครับ นี่ทั้งสองอักษรนั้นก็มีอยู่แล้วครับนั่นแหละ ทั้งอักษรสงฆ์รุ่นแรกและอักษรสงฆ์รุ่นอโศกนะครับแต่สาเหตุที่พระเจ้าอโศกไม่ใช้อักษรของสงฆ์ รุ่นอโศกนั้นก็เพราะว่า เวลาไปเผยแพร่นั้นจะต้อง ใช้ อักษร พราหมีครับ พวกเจ้าเมืองถึงจะเข้าใจเพราะว่าไม่มีใครอ่านอักษรของ สงฆ์ ทางสงฆ์ทางพุทธศาสนาได้เพราะด้วยเหตุที่ว่าเป็นอักษรใหม่ที่ใช้กันแต่ในสงฆ์นะครับ เหมือนของสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละก็เลยไม่มีปรากฏแต่ว่า อักษรของ สงฆ์รุ่นอโศกเนี่ยก็ยังมีปรากฏในอินเดียอยู่นะครับ คาดว่านะฮะเคยเห็นอยู่ครับเคยเห็นว่ามีปรากฏในอินเดียก็ต่อมา ก็มาถึงสมัยพระเจ้าจิตเสนก็คงจะ เมื่อพระองค์ บุกเข้ามาในภาคอีสาน ก็ต้องมารบกับฝ่ายสยามทวารวดีสยามโภคนี่แหละครับหรือว่าสยามเทศหรือว่าไทยเรานี่แหละในปัจจุบันเพราะว่า บริเวณภาคอีสานนี่มันเป็น แหล่งกำเนิดของชนชาติไทยเรานะครับซึ่งเป็นพลเมืองหลักนะครับก่อนที่จะ ย้ายลงไปอยู่ ตามภาคต่างๆภาคกลางภาคอะไรภาคใต้เมื่อ น้ำทะเลลดลงครับในภาคกลางก็ ศาสนาก็มาก็เลย เคลื่อนย้ายขยายก็เจริญเป็นบ้านเมืองก็เป็นประเทศสยามขึ้นมาก็ประมาณนี้ครับ นั่นแหละ ก็สาเหตุที่ พระเจ้าจิตเสนเนี่ย บุกสามารถเข้ามาโจมตีในภาคอีสานได้สำเร็จก็เพราะมีชวาครับ ทางอินเดียใต้เขาหนุนชวาหนุนชวาหรือต่อมาที่เหลือก็คือจามนั่นแหละครับ หนุนชวาเข้ามาช่วยรบเข้ามาร่วมรบนะถึงชนะแล้วประจวบทั้งว่า ในภาคอีสานฝ่ายสยามกุกสยามโคกเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญด้านการรบเพราะว่า ดูประวัติแล้วไม่เคยรบมาก่อนครับอยู่กันอย่างสันติแบบ ถือเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับเนี่ยก็ถึงมาอธิบายว่าสาเหตุที่ต้องยกเข้ามาจนทำหลักฐานเอาไว้ก็เพราะว่าเนี่ยมันมีหลักฐานว่าชุมชนโบราณที่หนาแน่นที่สุดนะครับอันนี้หลักฐานจากท่านศาสตราจารย์สันตินะครับ ได้กรุณา เอื้อเฟื้อมาผมก็เลยซีล็อกมาอธิบายให้ฟังว่า จะเห็นได้ว่าภาคอีสานเห็นไหมครับความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดเลยครับและไอ้ที่ ไปกระจายอยู่ตามภาคกลางภาคใต้นั่นแหละ ก็เป็นประชากรจากภาคอีสานนะครับหลังทะเลหลังน้ำทะเลลดนะแต่ทีนี้พระเจ้าจิตเสนก็จะเข้ามานะครับจุดข้างล่างนั่นแหละครับนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นเข้าไปนั่นแหละนี่เนี่ยจุดข้างล่างนะนั่นแหละ ก็ มารวมทัพอยู่แล้วก็ มายึดเมืองท่าของสยามในทางภาคทางตอนล่างนะทางอีสานตอนใต้มันจะมีเมืองท่านั่นแหละครับมันถึงมี กำปงเสียมนะก็คือว่าเมืองท่าสยามนั่นแหละครับมันถึงมีเมืองท่าต่างๆนะครับเนี่ยก็คงจะเข้ามาบริเวณนี้แล้วก็ ขึ้นไป ในภาคอีสานแล้วก็เข้าไปรบเนี่ยก็เมืองเสมาก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมพลัง เห็นไหมความหนาแน่นอ่ะ เพียบเลยมีแต่ พลเมืองสยามตอนนั้นอยู่อันนี้เป็น หลักฐานความหนาแน่นของชุมชนโบราณนะเมื่อสมัยยุคนู้นแหละครับตั้งแต่ยุค บ้านเชียงนี่แหละผมว่า <laughs> สมัย1,000-2,000 ปีนี่แหละครับนั่นแหละแต่ที่นี่ ที่ลงมาเจือจางลงมาข้างล่างในภาคกลางนะก็ล้วนแต่เป็นคนอีสานทั้งนั้นแหละครับตามหลักฐานนี้นะครับ นั่นแหละ ก็ถึงเป็นต้นเหตุของการที่ว่าทำไม เราต้องมีการส่งเครื่องราชบรรณาการก็เพราะทางสยามรบแพ้พระเจ้าจิตรเสนก็ถึงเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเครื่องราชบรรณาการต้องจัดไปให้ฝ่ายชนะนั่นแหละที่ก็มาตั้งเขาก็คงจะตั้งฐานอยู่เมืองล่างเพราะว่าเขาแบ่งกันตั้งนานแล้วว่า ก่อนที่จะเกิดการรบนะเขาแบ่งกันระหว่าง กัมพูชากับสยามโคกนะครับสยามโคกก็คือพวกอยู่ภาคอีสานพวกดั้งเดิมโบราณนั่นแหละแต่ว่ากัมพูชาเนี่ย เขาแยกมาเพราะว่ามีความเห็นต่างนะครับแล้วก็ต่อมาก็ ไอ้ทางฝ่ายอินเดียเขาอยากได้ทองคำไปค้าขายกับพวกโรมันในยุคนั้นโรมันก็ต้องการทองคำทองคำมีค่า นั่นแหละก็เลยหาวิธีมาเอาจาก ฝ่ายสยามคือรบให้ชนะหาวิธีรบให้ชนะแล้วก็ ให้ส่งเครื่องบรรณาการก็จะได้ทุกอย่างตามที่ทางอินเดียใต้เขาต้องการนั่นแหละครับ แต่จะมาบอกว่า อักษรปัลลวะเป็นอักษรรุ่นแรกที่เข้ามาในอุษาคเนย์ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลักฐานที่นี่ มันเก่ากว่านั้นครับมันเก่าโดยหลักฐานผมถึงต้องมาอธิบายใหม่มันเก่าโดย ตั้งแต่ หลักฐาน พระพุทธรูปหลักฐานใบเสมา ของฝ่ายเถรวาทสยามเทศก็เก่า กว่าแม้แต่หลักฐานจารึกของพระเจ้าจิตรเสนก็เอาไปจากเมืองเสมาทำให้ทราบว่าเมืองเสมาหรือ นครราชสีมาเนี่ยก็คือศูนย์กลางของสยามเทศครับท่าน นะ ก็อย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศต้องมีศูนย์กลาง